ล่าสุดสุนารีราชสีมาบินไปพักใจที่ปารีสหลังเลิกกับสามีเด็กค่ะ ได้ออกเดินทางไกลด้วยการบินลัดฟ้าอีกครั้งสำหรับนักร้องลูกทุ่งใหญ่ สุนารีราชสีมาที่ล่าสุดได้เลือกปักหมุดไปที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อไปพักผ่อนร่างกายและเยียวยาหัวใจหลังจากได้เลิกรากับแฟนหนุ่มวาลเตอร์ที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปีค่ะ โดยสุนารีนั้นได้อัดคลิปวิดีโอให้เห็นถึงบรรยากาศการเดินทางเที่ยวในครั้งนี้ พร้อมบรรยายมุมต่างๆด้วยตัวเองและได้เขียนแคปชั่นเอาไว้อีก ชอบทุกอย่างในคลิปนี้ยกเว้นคิ้วของสุนารีค่ะ ซึ่งต่อมาทั้งเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับได้เข้าคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิหัวใจให้อย่างรัวๆ และต่างก็ขอให้สุนารีนั้นกลับมายิ้มสดใส สร้างความเฮฮาให้กับคนรอบข้างได้ไวๆนั่นเองค่ะ